แต่ไม่ใช่เสียงพิณทุกอันที่จะมันจะมีเมโลดี้อะไรบางอันอยู่ที่ทำให้แบบว่าสามารถคิดถึงบ้านได้หรือเมโลดี้ที่คุ้นเคยเสียงที่แบบการเล่นที่มันเหมือนตอนที่แบบอาจจะเคยนอนอยู่แล้วได้ยินคนแห่หรือได้ยินเสียงนู่นเสียงนี่เลยทำให้คิดถึงบ้านเกิดเพราะว่าบ้านเกิดนะมีเสียงพิณบ่อยแต่ก่อนกูพูดวนไปวนมาแต่นั่นแหละมันคงมีความปนๆอยู่ในนั้น่บ้างก็คือคิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวคิดถึงเสียงพิณที่เคยได้ยินตั้งแต่เด็กนั่นแหละ
ค่ะ ใช ค่ะ
มาโชว์เพลงอะไรนะครับ
โอเคสัญญาเดือนหก
สัญญาเดือนหกไม่ใช่เพลง
โอเค บุญบั้งไฟเดือนหก
บุญบั้งไฟเดือนหกนะครับกิฟจำไว้นะครับมา
โอเคค่ะ
ต้องบอกก่อนว่ากิฟนี่คือเป็นเพื่อนผมตั้งแต่อนุบาลหนึ่งมาเรามาฟังดีกว่าเสียงดังไปบอกผมนะผมจะปรับขึ้นลงอะไรให้นะครับขออนุญาตหันลำโพงทางนี้ด้วย ถ้าปลั๊กหลุดบอกพี่ด้วยเดี๋ยวพี่ลดเสียงอันไหนอันนี้คือ volume นะ
ค่ะ
มา โอเค
โอเคค่ะ
ลำโพงนี่สวยนะเนี่ยเอาไว้ที่บ้านพี่เลยปะเนี่ยต่อ
ได้ค่ะ
มาได้ค่ะอะไรมา โต๊ะแปดสั่งน้ำแข็งได้นะครับผม เกิบหายนะครับเกิบหาย มา เนื้อเพลง
เอาใหม่นะคะ <laughs> จะร้องเหรอคะ
มีเพลงอะไรที่พี่ร้องไอ้ถ้าเพลงช้าหน่อยร้องได้ป่ะเอ้ยไม่ใช่เล่นได้ป่ะ
ดวงเดือนได้ไหมคะ
ดวงเดือนพี่ร้องไม่ได้เอาหน้าทองเล่นได้ป่ะ
ได้ค่ะ
ขอเนื้อเพลงทีนึง <laughs> กี้มึงฟังไปเลย น้ำแข็งหาเลยกูขอเนื้อเพลงเออแต่พอปากเปล่ามันก็เป็นน้ำแข็งน้ำแข็งได้อยู่
ณหน้าทอง
กูขอเนื้อเพลงหน้าทองจูนมาเราให้เวลาน้องจูนสายก่อน เก่งๆแบบนี้ต้องติดตามคนติดตามเยอะอยู่แล้วนะครับหนีห่างนี่เขาบอกให้เพลงหนีห่างหรือให้น้องหนีห่างพี่เนี่ย
น่าจะหนูหนีห่าง
โอเคหนีห่าง โต๊ะสามนะครับผมโต๊ะสามน้ำแข็งหมดนะฮะ ขอพี่ขอร้องเพลงด้วยได้ไหมตอนเราเล่น
ได้ได้ค่ะ
แย่งกัน
พี่ร้องคีย์ไหนคะ
พี่ร้องคีย์ไหน คีย์เลยยากสุดที่เล่นยากสุด
A minor ค่ะ
A minor A minor ร้องไงวะ
โทนเสียง
เคยแบบปรับอยู่สายดีดโบ๊ะไหม
เคยค่ะบ่อยมากค่ะ
บ่อยมากด้วย
ใช่
ได้นั่งหลบหน่อย
มาค่ะณหน้าทองนะคะ
มา
ใครต่อใครที่ ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญเป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่ปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเต็มร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว แต่ขอได้ไหมฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหมเธอ ไม่อยากให้เธอนั้นรักใคร นอกจากฉัน
แม่งยากจริง
ฉันคงได้แต่ภาวนา หวังแค่เพียงว่าเธอจะมีจะคอยมัดใจของเธอไว้ ขอให้ความรักสดใส กลัวว่าเธอจะหมดรักกันกลัวว่าใครคนนั้นมาทำให้เธอ ต้องเปลี่ยนไป ฉันก็คงต้องปวดใจคนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอให้ความรักฉันมันไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเต็มร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อม ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อย่าคอยรักฉันเป็นสายตา กูว่ากูไม่ร้องดีกว่าเพราะกว่า
มึงเล่นเสียงต่ำมาได้ กูว่าแม่งร้องดีสุด
ตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อย่าคอยรักฉันบังสายตาให้เธอมามองที่ฉันคนเดียวจะได้ไหมเธอ ไม่อยากให้เธอไม่รักใคร นอกจากฉัน
ขอบคุณ
มึงตบมือให้น้องเขา
ได้
ที่ทนเล่นไปกับกูได้ ขอโทษด้วยนะครับถ้า
น้องถึงขนาดเล่นไปปรับสายวันนี้นะคือแบบไม่เข้าเลยอะไม่เข้ากันเลย
ผมขอโทษจริงๆนะเพื่อนที่ผมเผลอร้องไปมันหยุดไม่ได้นะครับ ปกติมันก็ร้องไหวนะถ้าช่วงที่แบบว่า <laughs> ช่วงที่ร้องเพลงแต่วันนี้กูไม่ไหวจริงๆ <laughs> พี่ขอโทษนะพี่ร้องด้วยเมื่อกี้
ค่ะ
ถือว่าไม่ว่ากันต่อ
ค่ะ